ผมก็มีก็มีเตือนน้อง
แต่ก็ ต้องบอกเลยว่าน้องก็ติดอันดับนักกีฬาโรงเรียนนะที่
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
ใช่เหรอแซวเล่นนะทุกคน
เนี่ยใช้กิมของเราแล้วคนนะใช้กิมของเราละกิมนั่งเคลียร์ละกิน
อ่ะคุยคุยกับน้องหน่อยทำไมไม่คุยกับต้นไม้เลยไม่สนิทกันไม่รู้จักกันเหรอ
จักก็เตาอยู่
แอปต๊อกต๊อกนะ
ไม่ได้ทำครับแอปตอก
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็พี่แฝด V2 นะ ผมแฝดเล็ก ทุกคนครับ มีเรื่องจะแจ้งให้พี่ๆทุกคนได้ทราบนะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า พายุเข้านะ ฝนตกหนักเราไม่สามารถเข้าป่าได้ เพราะว่าจะเป็นอันตรายด้วย ก็เลยอยู่บ้านแต่ประเด็นคือวันนี้ทุกคนอยู่ๆน้องชายผมเนี่ย ก็อยากจะแบบเข้าไปหาจำปาเข้าไปอยู่น้องจำปา เพราะว่าน้องชายเนี่ยโดนหญิงสาวในป่าคนหนึ่งปั่นปั่นประสาทนะเหมือนกับว่ามาบอกน้องผมว่า อ่าจำปาอย่างนั้นอย่างนี้อ่ามีคนนู้นมีคนนี้เข้ามาจีบเข้ามาคุย แต่ด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอ่อนไหวในเรื่องนี้แล้วก็เชื่อคนง่าย ก็เลยตัดสินใจจะเก็บข้าวเก็บของกระเป๋าเนี่ยจะไปหาจำปาที่เมืองลับแลจะไปอยู่นั่นเลยนะ ผมก็เลยบอกห้ามน้องไว้ทันทุกคนนะ บอกว่าโดนโดนแกล้งหรือเปล่า โดนปั่นประสาทหรือเปล่าไอ้คนนั้นมันหวังดีหรือเปล่าผู้หญิงคนนั้นน่ะทีเนี้ยผมก็เลยแบบให้น้องแบบคิดดีอ่าคิดเยอะๆคิดถึงหน้าพ่อแม่ไว้แล้วก็จำได้ไหมคำสาปที่โดนสาปไว้อะเป็นคำสาปที่ร้ายแรงมาก ทีนี้น้องผมก็เริ่มแบบใจเย็นลงนะ ตอนแรกนี่คือแบบใจร้อนมากจะไปอย่างเดียวเลยนะ จะไปหาจำปาให้ได้เลยพี่ๆแต่ด้วยคำสาปที่ยังไปไม่ได้พี่ๆนะกำลังหาทางช่วยล้างคำสาปอยู่ ทีนี้ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาพี่ FC ได้มานั่งคุยกับน้องผมว่าสรุปว่าเป็นอะไร เป็นเพราะอะไรทำไมถึงถึงเป็นแบบนี้หญิงสาวนั้นเป็นใคร แล้วทำไมถึงต้องมาปั่นประสาทน้องผมให้แบบเกิดอาการแบบว่าเครียดแล้วก็อยากกลับไปหาจำปาขนาดนั้น หรือเขาอยากให้น้องผมแบบโดนคำสาปหรือเปล่านะ แต่ผมไม่รู้ว่าหญิงสาวนั้นชื่ออะไรนะน้องชายผมก็ไม่รู้ได้ถามหรือเปล่านะว่าชื่ออะไรมาจากไหนยังไงทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่ FC นะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับน้องชายผมกันว่า มันเป็นมายังไงแล้วก็ให้น้องผมเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าหญิงสาวคนนั้น มาจากไหนทำไมถึงได้มาเจอน้องผมได้พี่ๆนะไปเกียเป็นไงเกียเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้พี่ FC ฟังนะว่าสรุปแล้ว มันเป็นยังไงกันแน่หญิงสาวคนนั้นมาจากไหนยังไงทำไมถึงได้มาพูด เกี่ยวกับน้องจำปาได้ยังไงเขารู้ได้ไงอะอันดับแรกเขารู้ได้ไงก่อน
เขาหญิงสาวคนนั้น บอกว่ามาจากเมืองลับแล
มันจะมาแลด้วย
ใช่ ซึ่งเขาบอกกับกูว่านะ เขาเนี่ยเป็นเพื่อนน้องจำปาตั้งแต่เล็กๆเด็กๆเลย
อ๋อบอกบอกว่าเป็นเพื่อนจำปา
ใช่
ก็เลยมึงก็เลยเชื่อเลยทีเนี้ย
ใช่เหมือนเขาจะรู้ทุกอย่างเลยนะว่าน้องจำปาเนี่ยมาจากไหนพ่อที่แท้จริงที่เลี้ยงดูมาก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆของเขา
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
โหทุกคนครับ มันแปลกมากๆนะที่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับจำปาทุกอย่าง ไม่รู้ว่าหญิงสาวคนเนี้ย ผมไม่รู้เขาหวังดีหรือเปล่า หรือเขาเขาอยากจะมาพูดให้ชายกิจเลิกลากับจำปาจริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็อยากให้ชายกิจเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้นะคิดแล้วคิดว่ามึงเชื่อไหม
โอ้จริงๆวันเนี้ยจะไปละไปถามความจริงให้ได้ว่าที่หญิงสาวคนนั้นพูดมาใช่ความจริงหรือเปล่า
อืม
เพื่อจะไปทำกับน้องจำปาให้ได้ไง
แต่ผมทุกคนครับ ผมจะห้ามไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันเสี่ยงแล้วก็อันตรายมากในการที่จะเข้าไปหาจำปาแล้วจะไปอยู่ด้วยอ่ะมันมีคำสาปที่อยู่ที่สาปอยู่ทุกคนนะ มันร้ายแรงมากๆเลยนะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าอย่างเงี้ยเราต้องหาความจริงให้ชัดเจนก่อนว่าหญิงสาวนั้นเป็นใครต้องเจออีกครั้งนะกินนะ
ใช่
แล้วก็อยู่ที่ไหนวะ
เขาบอกว่าเขาอยู่ตามป่าบริเวณที่กูไปเจอเขานี่แหละ
ต้องเข้าไปหาอีกครั้ง แล้วก็ไปถามว่าเขาคือใครทำไมถึงรู้เรื่องน้องจำปา
แล้ว แล้วถามชื่อไม่บอกด้วยนะ เขาบอกรู้แค่ว่าเป็นเพื่อนน้องจำปาแค่นั้น
ไม่บอกชื่อด้วยแค่บอกว่าเป็นเพื่อนน้องจำปา
ใช่
โอ้โห อย่างนี้มันมีอะไรวะฮะเอ่อรับลมคมในละ มันมีความลึกลับที่แบบแปลกๆอะความลับบางอย่าง หรือเขาหวังประสงค์ร้ายหรือเปล่า ทุกคนครับ เรื่องนี้มันต้องมีที่มาที่ไป คลิปนี้ผมจะให้ทุกคนได้อ่าได้คุยกับน้องชายผมนะว่าสรุปแล้วเขาคือใครยังไง แล้ววันนั้นที่เจอเนี่ย เขาแต่งตัวยังไงวะ
แต่งตัวเหมือนคนลับแลเลยใส่ผ้าถุงก็เสื้อแบบครึ่งอะไอ้คล้ายๆเสื้อกล้ามอะ
อืม อืมอืมอืมคนรับแลเลยนะ
ใช่
บอกบอกว่าอย่างเงี้ยนะบอกว่าน้องจำปาอ่าเป็นเพื่อนเขา
ใช่
และน้องจำปาเนี่ยเป็นลูกที่ไม่มีพ่อแท้ใช่ไหม
ใช่ที่เลี้ยงดูมาเนี่ยไม่ใช่พ่อแท้ๆเขาที่ทำให้เขาเติบโตมาขนาดนี้
อืม อ๋อไอ้ผู้นำบ้าคลั่งอะนะ
ใช่
อืม
แล้วก็ถามเขาว่าเขาเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่างเลยนะ
แสดงว่าเรื่องนี้มันต้องแปลกๆนะทุกคน มันเป็นเหมือน การมาปั่นประสาทหรือเปล่าสำหรับผมนะทุกคน
แล้ว
ปั่นประสาทให้แบบว่าเข้าใจผิดหรือเปล่า ว่าไหมกิจ
เขา แล้วเขาก็บอกอีกอย่างว่าน้องจำปาเนี่ยจริงๆอ่ะมีคนรักตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว
ฮะ
คนรักของเขาอะ
คนรักคนแรกกับแฟนเก่าอะเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ คนรัก พี่ๆครับ
ก่อนที่จะมาคบกับกูนี่นะเขาบอกว่าน้องจำปามีแฟนคนแรกอยู่แล้วที่อยู่ในเมืองลับแลเลย
อ๋อเหมือนกับว่ามีแฟนคนแรกอยู่แล้ว
ใช่เขาบอกเขาบอกอะนะที่หญิงสาวปริศนาบอก
ในเมืองลับแล มันเป็นเรื่องอดีตหรือเปล่าเรื่องเนี้ย
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันมาพูดแบบว่า เหมือนรู้จริงรู้ทุกอย่างเลยเล่าละเอียดมากเลย
อืม ไม่รู้ว่ามันหวังอะไรนะพี่นะ
ก็
ไม่รู้ว่าพูดแบบนี้ หวังอะไร
แล้วมันก็มาปลอบใจกูด้วยนะผู้หญิงคนนั้นนะ
อืมอืมเออ
เขาบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะคอยอยู่ข้างๆกูเขาบอกกูแบบนี้นะหญิงสาวคนนั้นนะ
พูดเหมือนจะเคลมต่อทุกคนนะเขาว่านะจะจะอยู่ข้างๆชายกิจเองนะคอยปลอบชายกิจไม่รู้หวังดีหรือหวังร้ายนะพี่นะ
พ่อเขาบอก ถ้าเขาหวังดีกับกูไงเขาบอกมาบอกเนี่ยเขาหวังดี อยากจะให้
อ๋อ
แบบว่าตาสว่าง
อยากให้ตาสว่าง
ได้รู้เรื่อง มากขึ้นเกี่ยวกับน้องจำปาอย่างเงี้ย
หรือเขาต้องการใช้กิจเป็นผัวหรือเปล่าแล้วมามาพูดให้แบบใช้กิจเลิกกับจำปาหรือเปล่า
แต่กูก็ตอนนั้นยังมีสติอยู่ก็เลยแบบว่า ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะลงไม้ลงมือทำอะไรบ้าๆไงก็เลยมีสติคิดดูก่อน ว่าที่เขาพูดมาใช่เรื่องจริงหรือเปล่า
อืมนี่ทุกคน ก็คือ นะ ดูคลิปได้เลยลงคลิปเลยรอชมคลิปเลยนะ น้องชายผม ไปเจอกับสาวปริศนาที่บอกว่ารู้จักจำปา รู้จักอ่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็บอกว่าจำปาไม่มีไม่ให้ที่อยู่ที่โตมาเนี่ยไม่ใช่พ่อแท้เขาก็พูดถูกนะ ก็คือรู้เรื่องจำปาจริง แต่เพื่อนอะไม่รู้เพื่อนจริงหรือเปล่าทุกคนต้องมารอดูกันเนาะนี่คือไงอะ
อืม
ที่ตอนแรกนะผมจะจะเก็บกระเป๋าสัตว์ต่างๆเนี่ยเดินทางไปหาจำปาแล้วผมห้ามไว้ก่อนนะ ผมห้ามไว้ก่อนนะพี่อันตรายมาก ก็ผมอยากจะเตือนน้องชายนะให้อย่าหลงคนใครง่ายๆเพราะว่า น้องชายผมเนี่ยเกือบพลาดแล้วเกือบไปหาแล้วก็ไปหาจำปาแล้วแต่ผมห้ามไม่ทันพี่ๆนะไม่งั้นนี่แย่เลยทุกคนแล้วหลานกูก็สนกันมากเลยฮะฮะอืมพอใจ
นี่
พอใจใช่ไหม
เอ่อ
ฮะ
มาบอกกัน
พอใจใช่ไหม
อ้า
ยินดีอยู่ไหนอยู่หลานๆผมพี่นะยินดีอยู่ไหนฮะ
ลงลง
ว่ามันลงง่ายแต่งตัวเจ้าหญิงนะครับวันนี้ว่าดียัง
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อน้องยินดี
อืม มีน้องชื่ออะไร
น้องชื่อพอใจ
แล้วมีพี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อยินดี
แล้วมีแม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อแม่ภู
พ่อล่ะ
พ่อชื่อพี่บง
พี่โบงงั้นคนนี้ชื่ออะไร
ยินดี
ยินดีนามสกุลอะไร
ยินดีในตระกูลเจ้าหญิง อ่าอุ้ม
เอาดีเอาเรียนสกุลอะไร
อุ้มหุ่นลงก่อนแล้วหนูจะพูดให้
อะไรนะ
อุ้มหุ่นลงก่อน
งั้นชื่อชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อยินดี
ชื่อจริง
ชื่อจริง จริงจริง
ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อจริงน้องยินดีไง
ชื่อจริงชื่อจริงอะไรธัญวีอะไร
ไทยวีอัวท
เออูธัญวีวัทูนะอยู่ปออะไร
อยู่ปอไทยวี
อยู่ปออะไร
อยู่ปาหนึ่ง
ปอหนึ่งโอเคมาลงมาอึ๊บ
หนูเอาตุ๊กตาให้เชิญ
ไง
อืมใช่
นะคะทุกคนค่ะ
ใช่เหรอ
โอเค
เอาตุ๊กตาให้หน่อยดิ
ไงรู้ไหมกูปลอบใจมึงตลอดแต่ว่ามึงเนี่ยมึงบอกกูนะมึงอย่าเก็บไว้คนเดียว
แยกไปคนเดียวหรือเปล่าดูครับนี่แฟนใหญ่ก็อยู่นะ
มึงอย่าไปคนเดียวเพราะว่าในป่าที่มันมีพวกอะไรบ้างไหมที่มึงไม่รู้หรอกรู้เปล่าถ้ากูรู้มึงหนีไปนะมึงโดนกูแน่มึงชอบแบบรั้นอยู่
เข้าใจ อืม
อืมแล้วพี่ FC ก็ชอบบ่นกันว่ามึงอะซื่อบื้อ
ใช่ แบบมีคนบอกว่ากิจไม่ฟังกิจมันรั้นกิจมันดื้อชอบไปคนเดียวแล้วก็ชอบอวดเก่งสุดท้ายก็ไปไม่รอดไงกูไม่อยากให้เกิดคำวิพากษ์วิจารณ์แบบนั้นรู้เปล่ากูช่วยมึงได้ แต่มึงต้องให้คำคำคำกูว่าพูดให้มึงกับคำปรึกษาอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
โอเคเดี๋ยว นี่อะไรเดี๋ยวบอก
ดีอย่างนั้นแหละรู้ว่าอย่างนั้นมึงก็คิดถึงอนาคตมั้ง
เจ็บมาลองให้เจ็บมาลองให้
ไม่พอใจนี่นอน
มาให้มาลองให้
แม่หนูอยากดูโทรศัพท์อะ
ไม่ให้ดู
ไปดูกับพี่เฟรมวันนี้พี่เฟรมอยู่มึงต้องแย่งกันสองคน
ไม่เสีย
นี่ก็
ก็ทุกคนครับพวกเราก็ช่วยกันเตือนสติน้องนะ เมื่อเช้าเนี่ยอยู่ๆก็จะเก็บเสื้อผ้าเหมือนกับว่าเก็บสะสมมาความเครียดที่ที่ไปเจอกับหญิงสาวคนนั้นมาแบบเขาปั่นประสาทอะพี่พี่
คิดมันอาจจะเป็นแค่เรื่องกลที่ทำให้มึงแบบว่าใจวู่วามใจร้อนไปเองอาจจะปั่นให้มึงแบบมีปัญหากับชีวิตมึงนะ
อืม ไม่รู้ว่าหวังดีหรือเปล่า หรือว่าเขา แต่เขาบอกบอกเขาพูดถูกนะเขาบอกรู้จัก
แค่รู้จัก
น้องจำปาเป็นเพื่อนจำปาแล้วก็บอกว่าพ่อจำปาเป็นพ่อที่ไม่พ่อแท้ๆเป็นพ่อเลี้ยงก็เรื่องจริงนะแต่ตอนนี้ทุกคนครับรออัปเดตเรื่องอันนี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะไอ้
อาจจะแค่รู้จักก็ได้อาจจะ
เขาบอก
ผู้นำบ้าคลั่งอะโดนจับไปแล้ว
เขารู้จักชื่อกูด้วยนะกูยังไม่รู้จักชื่อเลยจู่ๆเขาเรียกชัยกิจกูนี่ตกใจเลย
แล้วมันต้องไปเรียนรู้เออไปต้องไปสืบมาอย่างดีแล้วว่ามึงคือใครยังไงแล้วก็ถ้าเป็นคนจำปาถ้านี่เราจะไปจริงๆอะก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
แต่ถ้าจะมาแบบเหมือนกับว่ามา คุยคุยต่อหรือว่ามาแบบมาคบต่ออย่างเงี้ยคุณว่ามันน่าเกลียดเกินไปนะ
ก็ตรงอย่าเพิ่งไปไว้ใจตอนนี้ อาจจะเป็นเรื่องแค่เขาเล่าแต่งขึ้นมาหรือเปล่า
นี่ดีเดินไปเดินมาทำไมเนี่ย
โดนดูว่า
หนูหายหมดแล้วค่ะ
มานี่มา มาดูนี่มา
โอเคทุกคน
ก็คืออย่างที่บอกครับ เรื่องเนี้ย ผมจะไม่ปล่อยให้ผ่านนะ ผมจะพยายาม
แม่
ทุกคนครับ ถ่ายคลิปอยู่นั้นหลานก็เดินไปเดินมา
อยากดูโทร จริงๆ
นี่ก็โทรศัพท์จริง ๆ
อืมลองตัวหนึ่ง
แบ่งกันดูมานะนี่ฉันดูคนเดียวแล้ว
เราเป็นคนที่เอาเรื่องครับทุกคนดูดิ
ใครจะดูด้วย
แต่คนคือไม่ธรรมดานะ
พี่ก็อยากดูด้วยดูกลับไปเลย
ถ้าคนที่
ถ้าดูคนเดียวก็ไม่ต้องดู
คิดว่ามันน่ารักก็น่ารักนะ แต่ถ้ามันรู้จักความดื้อของมันนะทุกคนบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ใครได้โทรศัพท์แล้วแม่
ก็วันนี้ใช้กิจก็พลาดไปแล้วที่เกือบจะเข้าไปแบบว่าไปฟัง
ดีนะ เราสองคนมาตั้งเตือนสติแล้วมาบอกว่าพยายามใจเย็นไอคนนั้นอะอาจจะเป็นคนที่ต้องการอะไรจากมึงหรือเปล่า
ใช่
ต้องการไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ไม่ต้องการไม่ได้ต้องการตัว ต้องการให้มึงชิบหาย ต้องการให้มึงแบบเกิดเรื่องเกิดราวหรือเปล่าประมาณนี้
ใช่ก็ว่างั้นแหละ
อย่าคิดมาก กูจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาลุงเรื่องผีดูด้วยแต่เอาตรงมีหลาย FC หลายคนมากๆนะที่บอกว่าทำไมไม่พาไปหาหญิงเพชรทำไมไม่พาไปหาลุงสามเงี้ยคือตอนนี้คือเรายังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อยู่นะณตอนนี้นะ
อืม
แต่ถ้ามันเลยเถิดไปมากกว่านี้หรือว่ามันเกิดเรื่องราวมากกว่านี้ เราต้องอาจจะต้องไปพึ่งพาพวกเขานะแต่ตอนนี้ยังขอจัดการด้วยตัวเองก่อนไม่อยากรบกวนใครให้กินนะ
อืม
ใช่
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยอย่างที่บอกมันเหลือแค่คำสาปที่ต้องถอนจากน้องจำปา ซึ่งเราไม่อยากเอาชีวิตน้องชายเราไปเสี่ยงนะ
เดี๋ยวแต่ว่าหมอกก็ยังอะช่วยได้ป่าวะ
มันก็เรียนทางนั้นวันก่อนกูไปหาท่าน เหมือนมีผีป่าแกล้งกูอะหลอกว่าเป็นลูกสาวท่านจริงไม่ใช่นะ มันนั่งรอตรงทางเข้าอะ
ว่ายังไม่มีลูกนะ
ไม่มีแล้วอยู่คนเดียวชีวิตคนเดียวโดดเดี่ยวเลย
อืม
กูก็คิดว่าเป็นลูกสาวจริงกูก็ไม่รู้ไงกูก็คิดเอ้าเป็นผีหลอกนี่หว่าเป็นผู้หญิงนั่งรอตรงทางเข้าอะกูรู้ว่ามันเป็นผีแล้วแต่กูว่ากูก็คิดว่าลองเข้าไปเจรจาดู
เหมือนพวกมารผจญอะจะคอยคอยขวางให้เราอะ
เออที่ไหนได้ ทำกูสลบลงไปเลย เอางี้ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยเราจะค่อยๆ ให้มันคลี่คลายก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน
ได้
อย่าอย่าไปคิดว่าคนเดียวไปทำคนเดียวปรึกษากูกูอาจจะเป็นจุดที่มึงแบบให้คำปรึกษาได้ตลอดหรือว่า หรือว่าถ้ามีอะไรมันก็ไปตรงต้นไม้ถ้าต้นไม้ก็อยู่บ้านช่วงเนี้ยเพราะว่าช่วงนี้ช่วงสอบไงไปวันเว้นวัน ไปเรียนนะมึงก็พาต้นไม้ไป ต้นไม้ ต้นไม้ครับ
ครับ
ถ้าวันไหนพี่กิจชวนไปป่าก็ไปเป็นเพื่อนพี่กิจนะ
มาเข้ากล้องเลยใส่เสื้อมาใส่กล้องเลย
อย่าอย่าให้พี่กิจไปคนเดียวนะ
ครับ
มานั่งคุยกับพี่พี่ FC พี่ FC ไม่ค่อยได้เจอต้นไม้นะ ก็มีช่วงนี้เราไม่ได้ถ่ายกันต้นไม้เพราะว่าน้องเองก็ต้องโฟกัสเรื่องของการเรียนการสอบมากกว่านะ
อืม
เราจึงไม่อยากจะพาไปไหนไม่อยากจะเข้าปูงเข้าป่าเลย ให้น้องดูแลสุขภาพตัวเองอีกอย่างช่วงเนี้ยพายุฝนเข้าหนักเลย พยายามให้น้อง
ยี่สิบสองยี่สิบสี่นี้พี่พี FC จังหวัดไหนบ้าง โดนพายุ โดนฝนอะไรหนักๆก็เม้นบอกกันได้นะ เพราะว่าแจ้งเตือนมาเกือบทุกจังหวัดเลยนะพี่ๆนะ
อืม เพราะว่าอย่างที่บอกครับพายุวิภาเนี่ยมันร้ายแรงนะทุกคน ภาคเหนือที่ฝนตกน้ำท่วมอยู่แล้วก็โดนพายุซ้ำไปอีกก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่ FC จากภาคเหนือทุกจังหวัดนะสู้ๆกันทุกคนเราต้องผ่านวิกฤตไปให้ได้
เดี๋ยวต้นไม้มาทุกคนนะต้นไม้จะเข้ามาบัดดีทุกคน เพราะว่าต้นไม้ก็ยุ่งกับเรื่องการติวอยู่นะ
อืม
ผมก็ไม่อยากรบกวนน้องแต่ว่านานๆทีจะเข้ามาให้น้องเข้าเข้ากล้องนะ
มาแล้วครับ สวัสดีครับ
นี่ทุกคน มองเห็นไหม
โตขึ้นเยอะทุกคนนะโตขึ้นมากเพราะว่าต้นไม้เนี่ยกินเก่งแล้วก็แต่ว่านักกีฬาด้วย
ใช่ทุกคน นะมีการฟิตร่างกายก็บริหารร่างกายอย่างดี ก็คือร่างกายกระฉับกระเฉงแล้วก็ดูแข็งแรงอ่าทุกคนสังเกตนะน้องต้นไม้มาใหม่ๆตัวน้อยหนึ่งนะแล้วก็ขี้โรคหน้ากับคนเป็นโรคนะทุกคนนะมาแรกอะ
อืมผอมอืม อืมซีดเหลืองเลย
เออเพราะว่าเป็นเด็กพม่าไงเป็นเด็กมาจากชายแดนพม่าแล้วก็มาอยู่ที่ชายแดนไทย
พูดไทยไม่ค่อยได้ด้วย
เออแรกๆนี่อ่าพี่ครับพี่ครับอย่างนี้เลยนะพูดไทยแบบว่าเหมือนปลาสวายปลาโลมาอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวนี้เขามีการศึกษา มีการเรียนเงี้ยทุกคนก็อย่างที่บอกน้องก็มีบ้างก็ดื้อๆเก๊ๆผมก็มีการตักเตือนนะ ถ้าดื้อเยอะก็โดนเยอะ ดื้อน้อยก็โดนน้อยทุกคนนะก็เราไม่ได้จะปล่อยให้น้องเลยเถิดนะทุกวันนี้น้องมีแฟนนะ ก็มีแบบคุยกับแบบเป็นแฟนเออทุกคนรักเขาว่า baby baby love นะ baby love แหละรักในวัยเด็กเงี้ยแต่ว่าก็เข้าใจแต่ว่าก็พยายามสอนน้องว่าให้เอ่อดูแลให้มันพร้อมก่อน
อยู่ในขอบเขต
เออให้มันพร้อมก่อนจะมีฟงมีแฟนเงี้ย ให้รู้ว่าตัวเองดูแลเขาได้ ดูแลตัวเองได้ก่อนอันดับแรกอะค่อยดูแลคนอื่นผมก็มีก็มีเตือนน้อง
แต่ก็ ต้องบอกเลยว่าน้องก็ติดอันดับนักกีฬาโรงเรียนนะที่
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
ใช่เหรอ
ไอ้ปู
ไม่ไอเฟรมไอต้นไม้
ต้นไม้แหละ
เอา
ไม่เคยรู้มาก่อนแล้วน้องติดอันดับของนักกีฬา
อืมคือสัปดาห์เลย
อันนี้คือเพิ่งรู้เหมือนกัน ใช่เหรอต้นไม้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อะไรเห็นไอ้ต้นไม้ไอ้เพื่อนบอกอยู่ว่าติดติดอันนี้
ติด top อะนะ
ติด top ได้โรงเรียน
เฮ้ย เห็นมีบางทีไปเตะบอลนู้นนะทุกคนนะอยุธยาเนี่ยไปสุพรรณบุรีเนี่ย
อืม ใช่
โดนยิงสิบเอ็ดศูนย์แปดศูนย์ก็ยังไปยิงต่อไปเล่นต่อนะ
ไปกับทีมของใคร
ไปกับอ๋อมิสเตอร์แฟรงค์
ใช่
แต่ว่าก็ยังบอกการกีฬามีแพ้มีชนะทุกคนนะ
ใช่
ขอให้เป็นเรื่องของการกีฬา
อย่าไปซีเรียสหาประสบการณ์หาความความอันนี้ก็พอละ
อืม วันนี้แพ้พรุ่งนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แพ้ก็แพ้เหมือนเดิม แซวๆเล่นนะทุกคน
เนี่ยใช้กิมของเราแล้วคนนะใช้กิมของเราละกิมต้องเครียดละกิจ
อะคุยคุยกับน้องหน่อยทำไมไม่คุยกับต้นไม้เลยไม่สนิทกันไม่รู้จักกันเหรอ
จักก็เศร้าอยู่เครียดอยู่
คุยกับต้นไม้หน่อยนิดๆหน่อยอะให้ทักทายพี่ซีรู้หน่อยเหมือนไม่ถูกกันเลย
โดนครับใจกิจยังเครียดอยู่ยังเศร้าอยู่
คุยกันก็ได้ชวนน้องเออต้นไม้พี่ไปป่าก็บอกแล้วเออให้ชวนไปอย่างเงี้ย
เออต้นไม้เดี๋ยวใช้อย่างช่วงที่แบบปิดเทอมใช่ป่ะเดี๋ยวใช้กิจจะพาเข้าป่านะ
เขาว่างๆให้น้องไปกับผมก็ได้
คุยกับใครครับ
บอกมันบอกน้อง
บอกบอก FC ใช่ป่ะหรือบอกต้นไม้
อะ
นี่คือดูจากการแต่งตัวรู้นะว่าพร้อมมากๆอยากเข้าป่าแล้วแต่ว่าเรามีการถามกันจะไปไหนว่าจะเข้าป่าไปหาจำปาไม่ถามความจริงเลยอะก็งง
บอกใคร แต่ผม
เพิ่งรู้ว่าโดนใครปั่นหัวหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปตามหาหญิงสาวคนนั้นว่าเป็นใครกันแน่ทำไมต้องมาปั่นหัวแบบนั้นพี่
ยังไม่บอกชื่อใช่ไหม
ไม่บอกชื่อเลย
แต่งตัวคนโบราณอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อย่างนี้ต้องหาความจริงให้ได้ละ เดี๋ยวเราจะไปตามหาผู้หญิงสาวคนนั้นกันว่าเป็นใครกันแน่ทำไมถึงมาพูดอย่างนี้ หรือเป็นคนที่อยู่ในเมืองลับแลจริง
อืม
ๆ แล้วก็ออกมาพูดความจริงหรือเปล่านะ
อืมเพราะว่าเขารู้จักจำปาดีเลยนะ
เอางี้เกต
ที่บอกว่า
เรื่อง
ที่บอกว่าอะไรแฟนเก่าจำปานี่แม่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
จำปาแฟนเก่ามีแฟนเป็นคนแรกเป็นมึงจะเป็นแฟนจะมี
ได้เขามาบอกไงมาบอกว่ามาปั่นไง
จะมีแฟนเก่าได้ไงใช่ป่ะ
อย่าไปเชื่อง่ายที่ต้องไปหาความจริงก่อน
ใช่
ต้องไปหาความจริงก่อน
ไม่นะมึงอย่าไปคิดมาก ถึงจะเป็นแฟนเก่าก็คือเรื่องของแฟนเก่าไม่เกี่ยวกันปัจจุบันคือปัจจุบันใช่ป่ะเออคนเรามันก็มีผ่านกันเมื่อแฟนของแฟนเก่าใช่ป่ะ
นะครับ
เออแค่เรื่องเดียว
แล้วก็มาโผล่มาจังหวะที่แบบว่ากำลังทะเลาะกันพอดีนะไอ้พี่เหมือนนะไม่ทะเลาะกันมันมา
ไม่ทะเลาะอย่าแยกกันอยู่
กำลังแยกกันอยู่พอดีนะ
แต่ยัง อย่าเศร้าดิโหมเศร้าที่กูคิดถึงหนังเรื่องแบบดราม่าอย่างเงี้ยอย่าคิดอย่าคิดมากคิดคิดสติสติ
อืม
สติหน่อยหน้าตาก็หล่อหน้าตาก็ดี
ต้นไม้ปอบใจกินหน่อยเร็วต้นไม้
ตอนนั้นบอกพี่ชายหน่อย
ต้นไม้
กินไม่ต้องร้องไห้นะครับ
เออเข้ามาก่อนพี่ชายหน่อย
ไม่ร้อง จะได้ไม่เป็นไรครับ
อันนี้คือการปลอบนะทุกคน ก็คือน้องไม้เป็นคนแบบไม่ค่อยจะยังไงแสดงออกเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่าลึกๆก็เป็นคนที่แบบจิตใจดีนะ
อ่าโอเค เดี๋ยวจะให้ต้นไม้พูดปิดคลิปหน่อยเพราะว่าจะได้เวลาเราพักผ่อนกันละกินข้าวกัน
อ่ะ เดี๋ยว เอ่อคนว่าจะเปิดช่องใช่ไหมเขาฝาก
นะครับ
อ่าฝากเลย
FC พี่ FC ไปเลยอ่ะฝากเลย
ฝากติดตามช่องของต้นไม้ด้วยนะครับ
ครับผม ชื่อช่องว่า
ก็ ก็ให้เห็นทั่วๆที่จะ
ชื่อช่องว่า
ซูมครับ ยังไม่รู้เลยว่าอนาคตจะตั้งชื่อช่องว่าอะไร
มีพี่ซีตั้งให้เยอะเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าต้นไม้
แต่ แต่จริงต้นไม้อยากอยากตั้งช่องไหน
เดินป่าเดินดง
แต่ตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกก็รอ
หรือว่าจะเป็นต้นไม้ ต้นไม้ไส้ขึ้ย
ต้นไม้ไส้คลี่
ดีไหมก็เรียงไทยผสมกันไง
ไส้คลี่คิดไม่เป็นครับ
หรือว่าไส้ขึ้ย Channel
ไม่รู้ครับมาปิดคลิปดีกว่า
ฮะ
ก็ฝากติดตามช่องพี่แฟดใช่ไหมครับ
พาไปเรื่อย
พี่แฟดพาไปเรื่อยด้วย
แผนวีสอง
กับพี่แฟดวีสองด้วยนะครับ
แล้วก็ใช้อะไรนะ
แล้วก็ช่องของ
แล้วก็ช่องของชายกิจเมืองลับแลนะ
เนี่
แล้วก็
ย
แล้วก็
ฝากไปกดไลค์กดแชร์เพจของชายกิจด้วยนะครับ
อ่ามีเพจด้วย
อ่าฝากเพจฝากเพจ
มีเพจด้วย
เดี๋ยวเอาคำขันนะไม่อยาก
นะครับ
เก๋เก๋เก๋พี่ไม่ฝากเป็นกำลังใจหน่อยขอ
ให้เครียด
ก็ฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
กำลังใจหน่อย
ให้ผมผ่านเรื่องหลายๆนี้ไปให้ได้นะครับ
โอเคครับ ช่อง
ชายกิจนะครับ
ครับผมมีเพจใช่ป่ะ มีเพจด้วยนะ
เพจก็ชายกิจเหมือนกันครับ
ฝากเขาไปตามเพจน้องด้วยนะ เห็นว่ามีแอป TikTok ด้วยนะ
ไม่ได้ทำครับแอปตอก
โอเค ไม่มีไม่มีคลิปนี้ไม่ตัดไม่ต่อนะเร็วๆเลยทุกคนนะโอเค
แอปตอกตอก ไม่บอกแอปดำนะแอปตอกตอกกัน
เนาะพูดไปแอปตอกตอกก็พูดตามไงแอปตอกตอก
กูขับไปแอปตอกตอกโอ้โห
โอเควันนี้ขอปิดคลิปผมพี่ สวัสดีครับผม
พี่สวัสดีครับผมมาพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย.
สวัสดี